วันนี้โนเนมจะมาซ่อมให้ดูอีกหนึ่ง อี พี เป็น อี พี มหากาพย์อีกหนึ่ง อี พี นะครับ ทุกคนน่ะอยากได้ VOLK CARAVELLE หรือรถตู้ตอนนี้ราคาจับต้องได้มาก ตอนนี้ ที ห้า ที ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ถึง ห้าแสน สวยๆเนี่ยคือประมาณ หกแสน นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ย สิบสาม สิบสี่ ที ห้า มือหนึ่ง สามล้านนะครับ ตอนนี้มีคนถามว่าซ่อมแพงไหมน่าใช้ไหม รถโฟล์คนะครับ เป็นรถที่ซ่อมแพง พูดตรงๆ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยลองคอมเมนต์ดู แต่ถ้าซ่อมถึงใช้ได้ยาวๆ วันนี้นะครับมีลูกค้าเนี่ยจริงๆเขาบอกเพิ่งซื้อรถมือสองมาแล้วเขาต้องการไปใช้ต่างจังหวัด เขาเลยเอามาสตาร์ทใหม่นะครับ เอามาตรวจเช็คโหเขาเนี่ยคือซ่อมซ่อมให้หมดทั้งคัน แต่คันนี้เนี่ยเขามีทำตู้แอร์เพิ่มมาก่อนแล้วนะครับ ดังนั้นมาดูดีกว่าค่าซ่อมมีอะไรบ้าง คันนี้นะครับเป็ดเสร็จนะครับ ซ่อมทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ นี่คือบิล เดี๋ยวเราอ่านให้ฟังเบื้องต้นอย่างนี้แล้วกัน นะครับ หลักๆนะ ถ้าหากว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ ก็ปกติของรถยุโรป น้ำมันเครื่องเนี่ยรวมกองก็ประมาณ ห้าถึงหกพัน นะครับ ตัวยางฝาวาล์วประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ ตัวออยเครื่องประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็พวกปะเก็นออยเครื่องปะเก็นต่างๆเนี่ยอีกประมาณสักพันกว่าถึง สองพัน ออยเกียร์นะครับประมาณ เก้าพันห้าร้อย ปะเก็นออยเกียร์แหวนรองต่างๆนะครับ ก็ประมาณหลักร้อยเนาะ แล้วก็มีคันนี้พอดีก้านวัดน้ำมันเครื่องมันขาดนะครับ ก้านประมาณ สามพันสามร้อย นะครับ ใส่ลมหม้อเบรกกองน้ำมันเกียร์ก็ราคาปกติเนาะ แล้วก็ตัวรถนะครับ อย่างที่บอก น้องเขาเข้าเกียร์แล้วมีการสั่นเนี่ย ตัวนะครับยางแท่นเครื่องนะครับ มันชิ้นละประมาณ สองพัน ถึง สามพัน กว่าบาท แท่นเครื่องแท่นเกียร์ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็ประมาณหมื่นมันหมื่นนิดๆนะครับสำหรับตัวแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะ คันนี้พอดีตัวหัวฉีดนะครับ จริงๆแหวนรองหัวฉีดเปลี่ยนมาทำความสะอาดไม่แพง แต่พอดีมีหัวฉีดหัวหนึ่งที่เสีย หัวฉีดประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มีท่อไหลกลับนะครับ ที่เห็นท่อเสียก็ประมาณ หกพัน กว่าบาท แอร์ด้านหลังครับ มันใส่เขาคือรถมือสองเขาเปลี่ยนโบแอร์มาผิดนะครับ โบแอร์ผิดฝั่ง ตู้เวอร์เราซื้อโต๊ะตู้มือสองตรงรุ่นประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็มีหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำนะครับ คอมเพรสเซอร์เดนโซแท้ทำระบบแอร์ทั้งหมด เบ็ดเสร็จคันนี้นะ ทั้งหมดนะครับ ประมาณแสนเจ็ดกว่า ถามผม ผมว่า มันไม่ได้แพง แต่ถามว่าด้วยตัวรถมือสองมันแพง เทียบกับราคามือหนึ่งผมว่าปกตินะครับ คันนี้ทำทั้งหมด ห้าสิบหก รายการนะครับ ห้าสิบหก รายการเนี่ยแสนเจ็ด ดังนั้นซื้อรถนะ ซื้อทำจบจบคุ้มกว่า ผมพูดแบบนี้ทุก อี พี นะครับ ใครอยากจะเอารถเข้ามาทำแบบจบเลย อันนี้เรามีทำประตูภายในนะครับทำความสะอาด หรือทุกอย่างออกมาหมดเลยนะ แล้วก็ดูดฝุ่นนะครับทำความสะอาดแก้ อุปกรณ์ต่างๆที่เสียนะครับ เครื่องเสียง เจอเครื่องเสียงเสียนะครับกลอนประตูฝาท้ายกลอนประตูด้านข้างเสียนะครับ ซ่อมให้ครบหมดแล้วนะครับ ใครสนใจรถเข้ามาซ่อมนะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์เก้ เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง นะครับหรือ add ไลน์ตาม คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายฝากติดตามช่องโนเนมด้วยนะก่อนไปดูครับ
มีรถเข้าตรวจเช็คอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น VOLK CARAVELLE นะครับ ลูกค้านำรถเข้ามาตรวจเช็คเกี่ยวกับระบบช่วงล่าง ระบบแอร์ ระบบเครื่องยนต์ แล้วก็ระบบรั่วซึมต่างๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ อันนี้เรามาตรวจเช็คเบื้องต้นเลยนะครับ เปิดฝากระโปรงมาสิ่งแรกที่เจอเลยก็คือ ยางฝาวาล์วนะครับ มีคราบน้ำมันรั่วซึมนะครับ แล้วก็จะมีท่อลมนะครับ ท่อลมเบรกนะ น่าจะมีการรื้อแล้วหักมานะครับ ใช้ เทปพันสายไฟพันไว้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าลมรั่วอาจจะทำให้เบรกแข็งได้นะครับ เวลาขับไปนะครับ ถือว่าอันตรายนะครับ ท่อมันรั่วก็มันล็อกไม่อยู่ มันก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อย่างนี้อันตรายนะครับ ถ้าเอา เทปพันสายไฟมาพันไว้แล้วท่อมันเกิดหลุดนะครับ แล้วขับไปแล้วเบรกไม่อยู่นะครับ แล้วก็จะมี เหล็กวัดน้ำมันเครื่องนะครับ มีการเอาเทปพันสายไฟมาพันไว้เหมือนกันนะครับ มีคราบน้ำมันเครื่องรั่วซึมไหลลงไปจากด้านบน ลงไปด้านล่างนะครับ จากเหล็กวัดนะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ คันนี้ไม่แสนเจ็ดหมื่นกว่านะครับ เดี๋ยวเราเสนอออยไปด้วยเลยนะครับ คันนี้น่าจะยังไม่ได้เปลี่ยนออยมานะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นดูด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีจุดไหนรั่วซึมบ้างนะครับ ตอนนี้เราเปิดแผ่นใต้ท้องออกมาแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าด้านล่างมีอะไรรั่วซึมบ้างนะครับ ด้านล่างนะครับ เท่าที่เราเห็นนะครับ มีตัว ฐานออยเครื่องนะครับ มีน้ำมันรั่วซึมออกมานะครับ ผม เดี๋ยวเรื่องออยเครื่องออยเกียร์เดี๋ยวเราเสนอให้เปลี่ยนเลยนะครับ มีประเก็นมีโอลิงมี ประเก็นฐานนะครับ พร้อมนะครับ ผม เดี๋ยวจุดนี้เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นน้ำมันจากด้านบนนะครับ ไหลลงมาระหว่างเครื่องกับเกียร์นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งว่าซีลคอหลังจะรั่วหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมี ตัวซีลเพลาขับนะครับ ซีลเพลาขับรั่วซึมนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ประเก็นฐานออยเกียร์นะครับรั่วซึมนะครับ มีน้ำมันไหลออกมานะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดล้างไปนะครับ แล้วเดี๋ยวมาวิ่ง test ขึ้นห้อยดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามี น้ำมันจุดไหนบ้างนะครับ ที่ยังมีการรั่วซึมนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเป็นแหวนรองถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวทำการถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเปลี่ยนแหวนรองไปให้นะครับโฟล์คนะครับ ตอนนี้เรารื้อแผงจิ้งหรีดออกมาเพื่อที่จะดูมอเตอร์แฟบปิดลมนอกนะครับ อันนี้ของลูกค้าทำตะแกรงปิดกันหนูเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เราเรารื้อดูนะ ด้านในก็น่าจะจอดใต้ต้นไม้ครับ มีสิ่งสกปรกเต็มเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเสนอลูกค้าอีกหนึ่งอย่างนะครับ เป็น ก้านปัดน้ำฝนนะครับ เป็นใบนะ ยกยกอันเลยนะครับ เพราะว่าเขาเอาลวดรัดมานะครับ เดี๋ยวถ้ามันหลุดแล้วมันจะไปตีกระจก เดี๋ยวกระจกมันจะแตกนะครับ ผม เดี๋ยวเสนอเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวข้างนี้ก็ เปลี่ยนคู่ไปเลยนะครับ ผม เพราะว่ายางมันสึกแล้วครับผม ทั้งสองอันเลย จากที่เราทดลองขับมาได้ไม่ไกลนะครับรู้สึกว่ารถช่วงล่าง น่าจะเสื่อมสภาพหลายจุดนะครับพวงมาลัยเอียงซ้ายนะรถกินซ้ายนะปล่อยมือไม่ได้นะครับปล่อยมือแล้วรถออกซ้ายทันทีเลยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเรื่องช่วงล่างเดี๋ยวเราไปตรวจสอบให้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราทดลองวิ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปตรวจเช็คให้ที่อู่นะ แล้วก็หนึ่งอย่างนะครับที่เราเจอนะครับในการทดลองขับนะครับเบรกนะครับ เบรกลึกมากเลยนะครับเวลาเบรกนะรู้สึกว่าเบรกมันลึกกว่า คันอื่นที่เคยขับนะคือเบรกทีนี่เกือบจมสุดเลยนะแต่ถามว่าเบรกอยู่ไหมเบรกอยู่นะครับ แต่โดยปกติทั่วไปแล้วเบรกเนี่ยถ้าเราแตะไปนิดเดียวนี่มันควรจะจับแล้วนะอันนี้มันแตะไปเกือบสุดเลยนะก็เบรกจะอยู่นะครับอันนี้ถ้าขับจี้ตูดคันอื่นนี่ถ้าเบรกกระทันหันนี่อาจจะอันตรายนะครับเดี๋ยวเบรกนี่อาจจะต้องตรวจสอบอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการแก้ไขระบบแอร์ ใหม่ทั้งระบบเลยนะครับทั้งทั้งหน้าและหลังนะครับ ล้างระบบใหม่นะครับเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่แว็กเติมน้ำยาน้ำมันคอมอะไรใหม่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้แอร์เย็น ปกติแล้วนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไล่ประกอบเก็บรายละเอียดนะครับเพราะว่ามัน วาล์วบางตัวมันสกปรกเราถอดมาล้างใหม่อีกรอบนึงนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเดี๋ยวเราไล่ประกอบใหม่นะเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดเครื่องยนต์แล้วก็ใส่กันชนหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ
คันนี้ service ใหญ่ทั้งสามระบบของแอร์หมดเลยนะครับคันนี้มีเพิ่มตู้แอร์มาตู้หนึ่งอันนี้จะเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ ตรงรุ่นเขานะครับแล้วก็คอมแอร์เนี่ยใส่ใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะ นะครับอันนี้คอมแอร์ใหม่ใส่อยู่นี่นะเนี่ยพวกเนี่ย ยางแท่นเครื่องนะครับเราจะการเปลี่ยนให้หมดแล้วนะคันนี้เรื่องจริงๆ service กับเรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ชุดใหญ่เดี๋ยวมาดู ว่าจริงๆถ้าคุณจะซื้อคาราเวลแบบพร้อมใช้เนี่ยต้องใช้อะไรบ้างนะครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็จัดการเบิกของเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับมีปัญหาเรื่องแอร์ไม่เย็นนะครับเรามาดูกันนะครับคันนี้ service เปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นคอมแอร์นะเนื่องจากว่านะครับ คอมแอร์ของเดิมนะไม่มีกำลังอัดนะครับ เราจัดการนะครับเบิกคอมแอร์มาของใหม่มือหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจัดการให้ช่างใส่ให้นะครับแล้วก็ทำการล้างระบบแอร์ทั้งหมดนะครับต่อมานะครับตัวนี้นะครับ มีการเปลี่ยนนะครับก็คือไส้กรอง pressure air นะทำแอร์นะครับเราต้องเปลี่ยนด้วยนะครับไส้กรองสำคัญเลยนะครับ แล้วก็แผงหม้อน้ำนะครับจัดการเบิกให้ใหม่นะครับ เนื่องจากว่านะครับของเดิมนะหม้อน้ำให้ดูสภาพนะครับ เนี่ยครับสภาพพลาสติกพวกนี้แผงด้านข้างหม้อน้ำนะครับมันเริ่ม ก่อนแล้วครับ จากพลาสติกสีดำเริ่มเปลี่ยนสีนะพร้อมที่จะ ระเบิดได้ทุกเวลานะครับอันนี้ถือว่าอันตรายมากนะครับจัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะเดี๋ยวให้ช่างเรานะทำการ service ให้เรียบร้อยนะครับ ครับอาการนะครับอีกหนึ่งอาการนะครับก็คือเวลาเข้าเกียร์นะครับ แล้วเครื่องกระชากแรงมากนะครับปัญหานะครับเราเจอนะครับเรามาดูกันนะครับว่า เป็นที่อะไรนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นยางแท่นเครื่องนะครับเขาเรียกว่ายางแท่นเครื่องสี่ขานะครับตัวนี้นะครับมันได้ขาดสุดแล้วนะครับเรามาดูครับนี่ฮะ หมุนโยกได้เลยนะฮะเนี่ยครับแกว่งได้เลยนะครับ ก็คือมันขาดแล้วนะครับเลยทำให้ไม่ซับแรงกระแทกในตอนเครื่องยนต์ทำงานและเครื่องยนต์เข้าเกียร์นะครับกระชากแรงมากนะครับเราจัดการเบิกของมาเรียบร้อยนะครับเป็นตัวใหม่เลยนะครับแล้วก็เราจัดการเปลี่ยนนะฮะอย่างทั้งเครื่องยกชุดนะครับทั้งหมดเลยนะครับอันนี้จะเป็นของใหม่เรานะครับเดี๋ยวยังไงนะครับให้ช่างเรานะครับทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยให้เรียบร้อยนะครับ
แจ้งลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ ตัว ล็อกสายไหลกลับน้ำมันนะครับ มันหักมาหนึ่งตัวนะครับ มันล็อกไหลกลับไม่อยู่นะครับ อันนี้อาจจะต้องเสนอเปลี่ยนเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำมันดีเซลนะครับ แล้วก็ หัวฉีดหัวที่สี่นะครับ มีการรื้อถอดมาแล้ว ไอตัวเสาของไหลกลับนะ มันเอียงนะเนี่ย มันเอียงมันทำให้น้ำมันรั่วตรงนี้นะครับ สังเกตว่าตัวอื่นมันจะตรงนะ แต่ว่าตัวนี้มันมันจะเอียงมาข้างหนึ่งนะครับ น้ำมันมันรั่วตรงตรงนี้ครับ ตรงท่อเนี่ยครับ ท่อด้านล่างนะครับ อันนี้อาจจะต้องส่งร้านหัวฉีด ว่าแก้ไขอะไรได้บ้างนะครับ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะครับ แต่ถ้า แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วมันรั่วแบบนี้ ถ้าจำเป็นต้องเปลี่ยนหัวฉีดก็ต้องลงทะเบียนหัวฉีดใหม่นะครับ หัวที่สี่นะครับ หนึ่งหัวนะครับ หัวอื่นไม่เป็นไรนะครับ
Service ทีนึงนะครับ ก็เจอปัญหาทีอย่างตอนนี้ เจอปัญหาที่หัวฉีดนะครับ เราจัดการสั่งหัวฉีดมาใหม่ เนื่องจากว่า หัวฉีดเก่าลูกค้านะครับ ตัวปลายอ่ะมันมีนี่อันนี้น่าจะหัวฉีดเก่า ตัวปลายมันมีการใส่มาทำให้ข้อต่อตรงนี้อ่ะมันเบี้ยวนะครับ จัดการสั่งของบอสมาให้ใหม่เลยนะ คันนี้เนี่ยจะมี service หลายส่วนนะครับ จริงๆพวกคาราเวลพวกนี้ทนนะ ต้องบอกก่อน นี่พวกนี้จะเป็นอะไหล่นะครับ พวกยางแท่นเครื่อง ท่อต่างๆ จริง service ยาวๆเนี่ยถือว่าใช้ได้ยาวๆเลยนะครับเนี่ยเปลี่ยน oil นะ คนใช้รถคาราเวลนะครับ service ถึงจะอยู่ได้นานเลย นะครับ ซื้อรถมือสองเข้ามาจริงๆ ถ้าอยากจะให้ service ยาวๆ เข้ามาตรวจเช็คก่อนนะ ก่อนใช้งานนะครับ
คาราเวลนะครับ ตอนนี้เราถอดหม้อน้ำออกมาแล้วนะครับ นี่คือสีน้ำหล่อเย็นของรถลูกค้านะครับ เป็นสีน้ำตาลเลยนะครับ ผมดู ความสกปรกภายในนะ นี่นะ สีชานมเลยนะครับผม เดี๋ยวเราทำการล้างระบบน้ำ coolant ใหม่นะครับ แล้วก็เติมน้ำยา coolant ไปนะครับ ตอนนี้เรารื้อหม้อน้ำรื้อแผงแอร์มาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบกรอง pressure air นะครับ ที่เรารื้อออกมานะเนี่ยระบบมันดำมากเลยนะครับ ถึงแนะนำให้ลูกค้าล้างระบบนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่นะครับ ถ้ามันสกปรกอย่างนี้นะ เราเปลี่ยนคอมแอร์ไปแล้วไม่ล้างระบบนะครับ ไม่นานคอมแอร์ใหม่ก็จะพังนะครับผม คาราเวลเดี๋ยวเพิ่มเติมเหล็กรัดท่ออินเตอร์หนึ่งตัวนะ เมื่อกี้ลองกดดูในซอยนะ ท่ออินเตอร์หลุดนะ เหล็กรัดมันเอาไม่อยู่นะ ครับตอนนี้เราได้ทำการ เบิกหัวฉีดใหม่มาแล้วนะครับผมหนึ่งหัวนะครับแล้วก็ จะเปลี่ยนแหวน รองหัวฉีดนะครับอันนี้เป็น แหวนเก่าของลูกค้านะครับ อันนี้ใส่มาผิดรุ่นนะครับ ของเดิมจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เขา ใส่มาผิดรุ่นนะครับ เลยทำให้กำลังอัดมันย้อนขึ้นมานะครับเพราะว่ามันแนบไม่สนิทนะครับ ของเดิมจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ
คาราเวลนะครับ ลูกค้าเนี่ยต้องการซ่อมให้มันพร้อมใช้แล้วก็ทำความสะอาดภายในทั้งหมดนี้เราลื้อออกมาทั้งหมดอ่ะคุณดูสกปรกมากเลยนะครับ จัดการดูดฝุ่นทุกอย่างข้างในทั้งหมดนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นตู้แอร์ด้วยนะ คันนี้จริงๆเขาไปทำตู้แอร์เพิ่มตรงฝั่งนี้มานะครับแต่จริงๆหลักๆอ่ะที่มันไม่เย็นเนี่ย จากการเดิมจากคันที่แล้วเลยครับคือตรงนี้ท่อแอร์มันเข้าตรงนี้นะ ตัว ท่อแอร์ต่างๆจุดยึดต่างๆมันตกหมดเลยนะครับต้องมาจับจุดยึดใหม่ แล้วก็ทำ ตู้แอร์ใหม่นะครับท่อให้มันตรงทั้งที่สุดเลยนะเพราะเนื่องจากว่าพอมันไม่ตรงอ่ะแอร์มันก็ไม่เข้าเข้ารูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันก็เลยไม่เย็นนะครับ
โฟล์คคาราเวลนะครับเวลาเราเปิด แอร์หลังนะครับแล้วมีเสียงพัดลมเสียงดังนะครับแอร์ออกไปช่องทางเดินด้านบนเบานะครับ อันนี้เราเจอหลายคันแล้วนะครับ ที่เกี่ยวกับตัว ท่อแอร์นะครับตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะมีท่อแอร์รอยต่อนะครับอันนี้มัน อ่ามันมันหลุดนะครับเนี่ย สาเหตุที่ทำให้ท่อแอร์หลุดแล้ว ลมมันออกน้อยนะครับ ลมมันรั่วตรงนี้นะครับผม เลยทำให้ลมที่จะขึ้นไปด้านบนของผ้าหลังคานะครับมันไม่ออกนะครับผม นี่เดี๋ยวเราทำการแก้ไขให้นะครับผม แล้วก็จุดจุดนี้นะครับพัดลมแอร์น่าจะหมุนกลับทางนะครับเขาต่อสายไฟมาไม่แน่ใจว่า เอ่อต่อยังไงนะครับ เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะครับเพราะพัดลมมันหมุนกลับทางมันเลยทำให้แอร์มัน แรงดันลมนะมันไปมันไปอีกทางหนึ่งนะครับผม แล้วทำให้เกิดเสียงดังนะครับเพราะพัดลมมันหมุนย้อนนะครับ ตามจริงพัดลมตัวนี้มันมันน่าจะต้องกลับมาอยู่ด้านนอกนะ มอเตอร์มันน่าจะอยู่ข้างนอกนะครับเพื่อปัดลมขึ้นไปนะอันนี้ เอ่อเวลาเรามันทำงานนะลมมันออกมาด้านนอกฝั่งนี้นะครับน่าจะ ใส่มอเตอร์มาน่าจะแปลงมอเตอร์มานะ โฟล์คคาราเวลนะครับตอนนี้เราสั่งตู้แอร์เชียงกงมาแล้วนะครับผมสังเกตว่าตู้แอร์ที่ผมให้สั่งมานะครับคีบมันจะหันวนไปทางโค้งไปทางซ้ายนะครับ แต่ว่าตู้ของลูกค้าที่ใช้งานอยู่มันวนมาทางขวานะครับเวลาเปิดแอร์แล้วมันทำให้มีเสียงดังแรงนะครับที่ตู้หลังนะครับแล้วลมก็ไปขึ้นหาช่องแอร์ด้านบนไม่แรงนะครับเพราะว่าลมมันเป่าออกมาด้านนอกนะครับแทนที่ลมจะปั่นขึ้นไปหาช่องแอร์ด้านบนนะครับ นี่ ใบพัดอันนี้ถือว่าถูกต้องนะครับอันนี้หันผิดทางนะครับเลยทำให้ทิศทางลมมันเพี้ยนนะครับทำให้มีเสียงดังแล้วลมก็ไม่แรงนะครับ แล้วก็ช่องแอร์บนนะครับของลูกค้าหักมานะครับเราสั่งมาให้แล้วนะครับ แล้วก็จะมี มอเตอร์ปิดลมนอกนะครับของตู้หน้านะครับไม่ทำงานนะครับเลยทำให้เสียงตู้แอร์มันดังนะครับผมแล้วก็แอร์ก็ไม่เย็นนะครับเพราะมีอากาศภายนอกและภายในผสมกันนะครับเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนให้นะครับตอนนี้เรากำลังถอดตู้แอร์ออกมานะครับตอนนี้เรารื้อเบาะแถวที่สามออกมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถอดตัวพลาสติกนะครับที่มันหลุดจากแผงนะครับเอาไปเชื่อมนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ นี่เรากำลังทำการเชื่อม ตัวแผงด้านข้างอยู่นะครับพวกหมุดต่างๆที่มันหลุดนะครับรุ่นนี้จะหลุดแทบทุกคันนะครับถ้าหลุดแล้วตรงนี้มัน มันก็จะหลุดออกจากตู้แอร์ด้วยนะครับเลยทำให้ลมมันส่วนมากมันจะออกรั่วตรงนี้นะครับเยอะนะครับ
จุดยึดพวกนี้เนี่ยมันหลุดหมดเลยนะครับ ท่อแอร์มันไม่ตรงกันเนาะ พอท่อแอร์มันไม่ตรงเนี่ยมันทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับ เนี่ยผมว่าเป็นผมเจอมาหลายหลายคันแล้วนะครับ พอจุดยึดพวกนี้ไม่ได้นะครับมันตกเนี่ย แอร์มันก็เลยไม่ไปทั้งหมดนะ ต้องมานั่งติดให้หมดนะ ตอนนี้ช่างจัดการนะครับ ทำแผงใหม่ยึดทุกอย่างใหม่นะครับแล้วก็ยึดเข้าไปกับแผงเดิมเขาเอาตู้ออกมารื้อทำความสะอาดหมดแล้วนะ นี่ blower นะครับคันนี้จริงๆเขาไปเพิ่มตู้มาอีกตู้หนึ่งนะ ทำไฟกลัวไม่เย็นนะครับเนี่ยทำท่อขึ้นมาใหม่ ถึงจริงๆผมว่าจริงๆท่อเดียวก็เย็นนะอันนี้เพิ่มตู้อีก นะครับแต่อันนี้รื้อมาทำความสะอาดใหม่หมดเลยนะเพราะบอกข้างล่างเมื่อกี้สกปรกมาก นะครับ เจ้าของบอกว่าอยากให้เอาไปพร้อมใช้ในต่างจังหวัดนะ รื้อมาทำความสะอาดทั้งหมดนะครับเนี่ยตู้เดิม เปลี่ยนซ่อมตู้เดิมก็เสียแล้วด้วย จริงๆคาราเวลนี่เป็นรถที่ดีมากเลยนะ ซ่อมครบครบพร้อมใช้อะครับจบสุดเลยนะ
ตอนนี้แอร์เราทำการทำกระสิบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะฮะคือเรามาเช็คนะครับ กล่องคุมเบาะของลูกค้านะครับ เป็นกล่องตัวนี้นะครับ กล่องน่าจะมีปัญหานะครับทำให้ปรับเบาะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราเสนอเสนอราคาไปให้นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นกล่องมือสองนะ เดี๋ยวเราตามหาแล้วก็เสนอเสนอราคาไปให้ลูกค้านะครับ
ตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์ตัวเบาะนะ จริงๆข้างในพวกนี้มันกรอบแตกหมดแล้วนะครับช่างต้องค่อยๆรื้อค่อยๆแกะนะ ซ่อมยากมากเลยบอกเลยสวิตช์ของตัวคาราเวลนะครับ ที่ประตูมันเปิดไม่ปิดไม่ได้นะชุดกรอนข้างในเสียเฟืองข้างในมันแตกหมดเลยป่ะช่าง
อ่าชุดกลไกมันนะครับ พวกไมโคร
กลไก ไมโครสวิตช์นะเล็กๆ
ครับกับฝาเฟือง
ช่างจัดการซ่อมได้นะครับ
ครับตอนนี้ช่างเราก็กำลังทำการเช็คนะครับ อาการก็คือประตู ฝั่งคนนั่งด้านหลังนะ ฝั่งด้านขวานะครับ อาการก็คือเราเปิดได้นะครับ แต่ว่าเรากดปิดนะฮะปิดมันไม่เลื่อนออโต้นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวช่างเราเช็คก่อนนะครับทำการรื้อดูชุดกรของด้านในของฝั่งประตูนะครับ ว่าอาการเป็นอะไรนะครับ เราก็จัดการรื้อชุดกรประตูนะ มันจะเป็นฝั่งด้านหน้านะ ก็คือตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งนะครับ ก็คืออ่าเราจัดการอ่าเราทำการเปิดที่มือเปิดนะ ไม่ไปเตะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีการเปิดนะครับ ก็คือชุดภายในของกรอนตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ มีการ หักหรือเสียด้านในนะครับ เดี๋ยวจะต้องแกะมาซ่อมนะครับ เดี๋ยวยังไง แจ้งราคาลูกค้าไปนะครับ
โฟล์คคาราเวลนะครับ ตอนนี้เราให้ช่างทำการซ่อมตัว ประตูแล้วนะครับ ตัวกรมือเปิดมานะ มันเปิดออกได้นะครับ แต่ปิดไม่ได้นะ ตอนนี้ทำการซ่อมเรียบร้อยนะ ใช้งานได้นะครับ ตอนนี้เราไปทดลองขับมานะ มันมีน้ำมันรั่ว มาจากฝาครอบวาล์วนะ
มาแล้ว มาแล้วเห็นไหมมาละมาละ
เนี่ย อ่า
เห็นนะมันไม่น่าเกิดเป็นโซล่านะ
น้ำมันที่มันรั่วมันมาจากตัวตะเข็บของฝาวาล์วนะ ตะเข็บฝาวาล์วมันมีรอยรั่วนะ แล้วมันทำให้น้ำมันเครื่องมันไหลออกมานะ ตะเข็บรอยต่อนะ อันนี้เราล้างสะอาดไปสองรอบนะ แล้วก็ไปทดลองขับ มันยังมีน้ำมันไหลออกมานะ อันนี้ต้องเปลี่ยนฝาวาล์วยกอันเลยนะ ฝาวาล์วพลาสติกนะ เพราะว่ามันรั่วตะเข็บนะ
อ่ะ มาแล้วเห็นแล้วมาแล้ว
เนี่ย น้ำมันมันไหลออกมานะ
นั่นนั่นนั่นไหลยุดยุดออกมาแล้วไหล เออตะเกียบนั่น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 
รถเก่านะครับคาราเวลหลังจากเราจัดการทำแอร์นะครับจัดการเปลี่ยนอุปกรณ์แก้รั่วทั้งหมดนะสุดท้ายนะ รถเก่านะครับเรามาเจอสุดท้ายเนี่ย ยางไอตัวฝาครอบวาล์วนะครับ มันรั่วเนาะ จัดการเบิกใหม่นะครับอันนี้ของใหม่เลยนะ มันรั่วตามตะเข็บนะครับซึ่งมันซ่อมไม่ได้แล้วจริงๆ มันตามอายุนะ ซึ่งตอนนี้ลูกค้าเอาไปเนี่ยพร้อมใช้เลยนะครับ คราวนี้อันนี้เปลี่ยน step นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าซื้อรถมือสองมามาเปลี่ยน step นี้เนี่ยไปเนี่ยคือพร้อมจริงๆนะ นะครับต้องถอดยางฝาวาล์วครอบวาล์วออกก่อน แต่จริงเราเช็คแล้วไม่เจอมันเจอตอนรั่วตอนตะเข็บนะครับ
โฟล์คคาราเวลนะครับ คันนี้ยางฝาวาล์วไอตัวฝาวาล์วมันรั่วนะ ตอนเราติดเครื่องไปนานๆนะ มันจะมีน้ำมันนะไหลออกมาจากตะเข็บช่วงนี้นะ ตะเข็บของตัวฝาวาล์วนะไหลเต็มเลยนะ ทีนี้เราก็เลยแจ้งลูกค้านะครับ เปลี่ยนฝาวาล์วใหม่นะครับ เป็นของใหม่เลยนะ เพราะว่าถ้าเป็นมือสองเดี๋ยว กลัวมันจะรั่วอีกนะครับผม จัดของใหม่ให้ลูกค้าเลยครับผม เดี๋ยวทำการ ทำความสะอาดแล้วก็ประกอบคืนนะครับ เดี๋ยวลองวิ่ง test อีกที โฟล์คคาราเวลนะครับคันนี้ เสร็จงานหมดเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะล้างส่งทีนี้มันมีเสียง ดังจี๊ดยาวๆนะครับ ดังมาจากแถวบริเวณเครื่องเสียงนะฮะพวกชุดหน้าจอคาราโอเกะนะครับด้านในนะ ทีนี้เรา แกะฟังดูนะครับแกะเกะนะฟังดูมันดังมาจากชุดเครื่องเล่นข้างในนะอันนี้อาจจะต้องให้ช่างเครื่องเสียงเฉพาะทางมาตรวจเช็คหรือดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวเสนอลูกค้าอีกทีนะครับผมว่าจะ ให้เราแก้ไขไปให้เลยไหมหรือว่าลูกค้าจะเอาไปให้ช่างเครื่องเสียงแถวบ้านทำให้ตอนนี้ช่างเครื่องเสียงมาตรวจเช็คแล้วนะครับคือสายแพรตัวเครื่องเล่นนะที่มันจะเปิดออกเปิดเข้านะครับมันไม่ค่อยดีนะครับผมอาจจะมีดังบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ดังนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมฝาตัวนี้นะตอนมานี่มันอ้านะมันปิดไม่สนิทนะอันนี้เราทำการแก้ไขให้นะครับ แล้วก็ ประตูเปิดด้านในนะครับน็อตเขาไม่ได้ยึดมาสามตัวนะน็อตตัวกลางแล้วก็ด้านล่างนะครับมันทำให้ตรงนี้มันจะหลุดนะครับผมอันนี้เดี๋ยวให้ช่างหาน็อตใส่ให้เรียบร้อยนะครับ โฟล์คคาราเวลนะครับตอนนี้กำลังทำการขัดสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับ อันนี้แจ้งลูกค้าไปแล้วนะเรื่องขัดสีนะครับขัดให้ทั้งคันเลยนะ อันนี้น้องกำลังขัดให้นะครับโฟล์คคาราเวลนะครับตอนนี้ก็ขัดสีเสร็จแล้วนะครับล้างเรียบร้อยนะครับผม รอยบางจุดถ้ามันลึกอาจจะขัดไม่ออกทั้งหมดนะครับผมแต่ว่าอาจจะ จางลงนะครับ ส่วนรอยที่จำเป็นต้องทำสีนะอันนี้เราขัดให้นะครับแต่ว่ามันจำเป็นที่ต้องทำสีนะเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็แถวกันชนหน้านะครับผม มีรถเข้าตรวจเช็คระบบแอร์หนึ่งคันนะครับเป็นโฟล์คคาราเวลนะครับคันนี้ไมล์สองแสนเก้าหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบนะครับ แจ้งว่าทำแอร์มาแล้วหลายที่นะครับแล้วมีปัญหาเรื่องแอร์รั่ว ล่าสุดลูกค้าแจ้งว่า อีกร้านหนึ่ง ถอดท่อแอร์ด้านล่างมานะครับแจ้งว่า ท่อแอร์มันรั่วนะครับมันไม่มีของนะมันต้องสั่งนะเดือนกว่านะเบิกนอกนะทีนี้เราขึ้นมาก็ตรวจเช็ค อุปกรณ์ต่างๆนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หรือเปล่านะครับอย่างแรกเลยก็คือเกียร์นะครับ ใส่เกียร์แล้วมีอาการกระตุกนะครับตึกนะ เกียร์ R ก็มีนิดนึงเนี่ยลองไป P ก่อน P แล้วก็มา R ถ้ามา R นี่จับไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ถ้ามา D นี่จับแรงรู้สึกได้เลยนะครับ ว่าเกียร์มีการกระชากนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับก่อนนะครับว่าเกียร์มีปัญหาหรือเปล่า คลิก smooth หรือเปล่านะครับนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมท่อแอร์แล้วก็ ทำการแว็กเติมน้ำยาไปนะ ตอนนี้เราทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ เช็คแรงดันน้ำยาแอร์ตอนนี้แรงดันน้ำยาแอร์ไม่ขาดไม่หายนะครับนำรถมาทดลองวิ่งนะแอร์เย็นนะครับ แต่ว่ามันจะเย็นช้าหน่อยนะ เพราะว่าวาล์วมันมันฉีดน้ำยาช้านะครับ อาจจะติดเครื่องประมาณ ห้า นาทีนะถึงจะเย็นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ในตัวรถของลูกค้าอีกทีนะ ลูกค้าแจ้งว่าไปเปลี่ยนวาล์วมาแล้วนะวาล์วแท้นะ แต่ไม่รู้ว่าเปลี่ยนตู้หน้าหรือตู้หลังนะครับ เพราะมันมีตู้หลังสองแล้วก็ตู้หน้าอีกหนึ่งนะ ตอนนี้เรานำรถมาทดลองขับนะครับ ว่า แอร์เย็น ฉ่ำหรือเปล่านะ เวลาวิ่งนะ จะได้ส่งงานลูกค้านะครับคาราเวลนะครับ ตอนนี้เราถอดท่อที่มันรั่วออกมาแล้ว เป็นท่อเส้นยาวที่จะมาเข้าหาตู้หลังนะ ลูกค้าแจ้งว่าร้านหนึ่งเคยถอดมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันต้องสั่งของรอประมาณเดือนกว่านะ ทีนี้ถามว่ามันซ่อมได้ไหมเอ่อมันซ่อมได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้เขารอยรอยเขาย้ำมาแล้ว เดี๋ยวเราจะแก้จุดรอยรั่วตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าตรงนี้มันรั่วเยอะมากนะ พอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะต้องมาใส่คืนแล้วก็แว็กแรงดันอัดเข้าไปอีก แล้วก็จะดูจุดรั่วจุดอื่นอีกว่ามีตรงไหนรั่วซึมบ้างนะครับ แก้อาการรั่วให้มันจบเรียบร้อยก่อน ส่วนเรื่องระบบแอร์เย็นหรือไม่เย็นฉ่ำไม่ฉ่ำเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราทำการถอดท่อไปเชื่อมแก้รั่วมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราประกอบกลับคืนนะครับ เราอัดแรงดันไว้นะตั้งแต่วันเสาร์นะประมาณสามชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาแว็กน้ำยา ดูรอยรั่วอีกทิ้งไว้อีกประมาณเกือบสามชั่วโมงนะ แรงดันไม่ร่วงนะครับ เกเกไม่ดีดขึ้นนะ เราก็เลยทำการเติมน้ำยาแอร์เข้าไป ตอนนี้เครื่องเดินเบาอยู่นะ แต่เดี๋ยวเราจะมาเช็คความ ใสของระบบภายในแอร์อีกทีหนึ่งว่าระบบดำสกปรกหรือเปล่านะ นี่เราเติมยาแอร์นี่ เปิด ยี่สิบสอง องศานะครับ แต่ สภาพอากาศตอนนี้มันไม่มีแดดนะ มันก็ถือว่าเย็น ต้องดูว่ามันจะสู้แดดได้หรือเปล่า ก็มาดูกันอีกทีหนึ่งว่า คอยเย็นตู้หน้า คอยเย็นตู้หลังของลูกค้าสกปรกหรือเปล่านะ ข้างหลังอาจจะเย็นช้าหน่อยฮะ เพราะว่าตู้มันอยู่ ด้านหลังนะ กว่าความเย็นจะขึ้นมาข้างบนได้อาจจะช้ากว่าข้างหน้าหน่อย ข้างหน้าจะเย็นไวหน่อย ตอนนี้เราเติมน้ำยาแอร์เต็มระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ ระบบภายในนะว่าของลูกค้ามันดำหรือเปล่านะ ปิด อืม อันนี้เขา อ่าใส่ สารเรืองแสงมานะ เวลารั่วตรงไหนมันตรงนั้นมันก็จะมีรอยเขียวนะ มันจะดูง่ายนะ แต่ถ้าเป็นสีใสเลยบางทีมันดูยากนะ ด้วยการตรวจสอบด้วยตาเปล่านะครับ ถ้าน้ำยาแอร์รั่วจุดไหนนี่คือจะมีคราบสีเขียวออกมาให้เห็นนะ อันนี้ก็จะง่ายต่อการตรวจเช็คนะครับ แต่ระบบถามว่า ใสไหมก็อืมได้อยู่นะครับ แต่ยังไม่ถึงกับไม่ยังไม่ถือว่าดำ
ตอนนี้นะครับเราก็จัดการทำการล้างแผงคอยร้อนนะครับ ที่เป็นแผงของแอร์นะครับ ระบายความร้อนนะครับ เนื่องจากว่ามีค่า ฝุ่นขี้ผงขี้ดินเต็มเลยนะครับทำให้การระบายความร้อนไม่ดีนะ ทำให้มันตันนะครับ เราก็ต้องทำการล้างนะครับ เพื่อให้แอร์แผงแอร์นะครับ ได้ระบายความร้อนได้เต็มที่นะครับ
ได้เห็นรายละเอียดการซ่อมรถ VOLK CARAVELLE เรียบร้อยแล้วเนาะใครอยากใช้รถยาวๆผมแนะนำว่าเอาเข้ามาสตาร์ทแบบนี้นะครับใช้ยาวมากๆคันนี้นี่เครื่องเกียร์นะครับครบเลยรอยรั่วต่างๆเนี่ยมาเจอฝาเครื่องนะครับมีรอยแตกตามอายุอีกนะครับดังนั้นใช้ซ่อม step นี้จบเลยนะโดยเฉพาะคันนี้คันนี้มีตู้แอร์สามตู้นะครับหน้าหลังสองหลังหลังแอร์เย็นเจี๊ยบซ่อมไม่ครบหมดเลยใครซื้อรถยุโรปเตรียมใจเรื่องซ่อมไว้ด้วยนะเพราะผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ซ่อมถูกแต่ซ่อมแล้วจบใครอยากเอารถนะครับเบนซ์ บี เอ็ม นะครับโฟล์คนะเอาเข้ามาซ่อมกับเราก็โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง ได้เลยสุดท้ายนี้ฝากติดตามช่องโนเนมด้วยนะครับสวัสดีครับ